สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายครับผมเลขของปู่พ่อสำเนียงหรือว่าปู่แหลมเด้อครับผมครับเลขปู่เขามาประมาณ4งวดติดแล้วครับพี่น้องเนาะครับผมก้อนหน้านั้นแล้วก็มาขึ้นเวทีก็3งวดติดครับ สำหรับเลข ปู่พ่อสำเนียงครับผมพี่น้อง FC หลายท่านที่เขามาใหม่อาจจะยังบ่ทราบเด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นเป็นเลขหลัก10บน หลักหน่วยบนครับผม ปักหลักครับพี่น้องเนาะเลขไม่ต้องกลับ ครับทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้อง ครับแต่ว่าช่วงนี้เพิ่น เข้าบนดูมากกว่าล่างเด้อครับผมครับ ที่เพิ่นว่าล่ะครับพี่น้องถ้าเข้าบนล่างจะหลุด ถ้าเข้าล่างบนจะหลุดครับผม จะเป็นจังซี่ครับพี่น้องเนาะครับ คลิปก้อนหน้านี้ครับผมเป็นคลิปที่ นำเสนอเป็นคลิปแรกของปูครับผมเพิ่นว่างไว้ ก็เป็นชุดเต็มอยู่ครับพี่น้องบ่ทันได้ตัดครับ เดี๋ยวจังใด มาเบิ่งกันในงวดวันที่16นี่ครับพี่น้องเนาะคลิปโค้งสุดท้ายนี่ลองเบิ่งครับผม ครับปูจะมีที่เด็ดเพิ่มตัวเลขหรือว่า ตัดตัวใดออกครับผมครับคัดเน้นๆเพื่อพี่น้อง FC เด้อครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 เมษายน 67 ครับ เอาไปทั้งนอกบ่ได้ครับพี่น้องเนาะ1ฮ้อน2เสียงเพลงครับผมอัดคลิปไปยากครับพี่น้อง อัดอยู่ในห้องครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปู่พ่อสำเนียงก็มาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝาก เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังโค้งสุดท้ายปู่พ่อสำเนียงกันเลยครับ ปู่ครับเก่ามาเชียร์กราบนมัสการครับ
เจริญพร
ครับ วันนี้รู้สึกว่าจะฮ้อนเป็นพิเศษเนาะปู่
แม่นโอ้อากาศร้อนแต่ยังดีมีลมมานิดหน่อยอยู่
อ๋อลมบ่ปู่
ลมโชยๆมาอยู่
ครับปู่ <laughs> ครับ
เออ
อัน มื้อนี้ก็วันที่15แล้วเนาะปู่ครับผมมื้ออื่นก็
แม่นแม่น
ถือว่าก็มาแล้วมื้ออื่น
เออ
อันจะมาให้ปู่สรุปนี่แหละครับผมโค้งสุดท้ายครับปู่
อ๋อ เออ
โค้งสุดท้ายมีตัวเพิ่มหรือว่าตัว ลดจังใดแน่ครับผม
อ๋อตัวเพิ่มจากอันเก่าเนาะ <laughs> ตัวเพิ่มจากอันเก่า บ่มีแต่โตเก่าแต่ให้ก็หวังเน้นก็คือ91กับ41
อ๋อ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมบ่ปู่
ยังเหมือนเดิมคือเก่า
หลัก10 492
แม่น
หลักหน่วย1กับ9
199เลย
อ๋อ1 1 9แล้วก็9ครับผม
แม่นแม่น
เหมือนกับว่าเก้านี่ชนมาหลายนะปู่
มาหลายมาหลายเก่ามาหลาย
ครับผม จับคู่ที่ปู่ให้ก็มี21 29 41 49 91 99
แม่นมีส่ำนั้น
อ๋อ
แต่ดึงออกหนึ่งออกไปเน้นก็คือมีแต่91กับ41
ที่ 91กับ41
แม่น
ตัวเน้น ปูได้ ประกบสามตัวบ่ปู่
ประกบสามตัวเอาคันประกบสามตัวหลักร้อย
ครับปู่
หลักร้อยนี่ใส่019เป็นหลักร้อย
019หลักร้อย
แม่นแม่นเอาประกบเอาเลยบัดนี้
<laughs> ครับปู่ แต่ว่าเด่นๆมากคือ41กับ91เด้อปู่
แม่นแม่น
ครับ เลขล่างล่ะปู่
เลขล่างให้2
2เหมือนเดิมครับ
แม่นจัดตัวเดียว20
20ตัวเดียว ที่ปู่ให้ชุดเต็มมี42กับ02เน้นสุดก็คือ20นะปู่บัดนี้
แม่น
อ๋อยังเป็นชุดเดิมอยู่ แต่ว่า
ยังชุดเดิมอยู่
ครับถ้าพี่น้อง FC อยากได้3ตัวเอา
ครับ
019ประกบเข้าไปเด้อครับพี่น้อง
เป็นหลักร้อย
ครับ019ประกบเข้าไป นี่ก็คือที่เด็ด ปู่ก็ แต่ว่าปู่ก็จัด6หางมาเลยเนาะปู่เนาะ
แม่นได้หกหาง
ครับคือยังว่าหันปู่ก็
อันนั้นเฉพาะเลขบน
2ครับปู่ เลขล่างนี่ยิงหน่อยเลยปู่ นัก20เลยทีครับ
นัก20ตัวเดียว
ครับ โอ้อากาศร้อน อยู่นี่
ฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนคักไปจังไหนทั้งไฟว่านฮ้อนบ่
ร้อนครับแต่ปู่น่าจะ
เอา
ตกจักหน่อยเนาะปู่เนาะก็บ่ตกให้
แม่น
ครับ อากาศมันร้อน จึงได้ก็ เอางวดนี้ ก็ยังเป็นตัวเดิมครับพี่น้องเพียงแต่ว่าจะได้3ตัวปู่มาจัดเลข3ตัวให้019 41กับ91ครับ ก็มาเชียร์กับสิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับปู่ ครับ
เอาเจริญพรเจริญพร
ครับกราบนมัสการครับสวัสดีปีใหม่ไทย
เอาโชคดีโชคดีเด้อ
สาธุครับปู่ เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขปู่แหลมหรือว่าปู่พ่อสำเนียงครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นก็ยัง ว่างชุดเดิมอยู่ครับผมครับ พี่น้อง FC ก็ รอคอยอยู่ครับผมโค้งสุดท้ายปู่จะเปลี่ยนแปลงบ่ครับก็ได้เพิ่มเติมมากก็เป็นหลักร้อยเด้อครับพี่น้องครับ หลักร้อย ครับผมก็คือ 9 019ครับผมเป็นหลักร้อยครับประกบใส่ ครับ สำหรับเลขหลัก10บนครับผม492หลักหน่วยบน199ประกบคู่21 29 41 49 91 99ครับ ที่ปู่เน้นก็คือ41กับ91เด้อครับพี่น้องเป็นเลขไม่ต้องกลับครับเลขไม่ต้องกลับ ประกบคู่เอา3ตัวเข้าไปครับพี่น้องเนาะก็จะเป็น041 141 941 091 191 991ครับผมอันนี้คือประกบเฉพาะชุดที่ปู่เน้นเด้อครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็มาที่เลขล่างก็ยังคงวิ่งล่าง2คือเก่าครับพี่น้อง วิ่งล่าง2ครับตัวเน้นสุดๆก็คือ20นะครับผม20แต่ว่าที่ปู่ประกบให้ คลิปก่อนก็คือ42กับ02ก็ติดไว้นำจักหน่อยครับพี่น้องเป็นเลข3คู่3หาง เน้นไปที่ล่าง20ครับผม เนี่ยครับพี่น้อง แนวทางตัวเลข ปู่พ่อสำเนียงหรือว่าปู่แหลมเด้อครับพี่น้องครับ เลขบนเดินดีมา 3-4 งวดติดแล้วครับผมครับต่อมาเชียร์ตามมากก็จะมี03 26 81ครับพี่น้องเนาะ ก้อนหน้านั้นก้อนที่จะไปตามปู่กับเขาเด้อครับผมแต่ว่าที่ลงคลิปไปก็มี03ไม่ต้องกลับเลยครับผมแล้วก็มา26ไม่ต้องกลับแล้วก็มา81ครับพี่น้อง ครับล่าสุดนี้ครับเบิ่งไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปนำกันครับ วันที่16เมษายน67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ